ไข่
โอ้เห็นบู
มาแล้วนะครับ อาจารย์มาแล้วดู
ที่จริงมื้อนี้นะ
นี่อาจารย์น็อต
มือวานเนี่ยบอก ทีมงานไปแล้วว่ามื้อนี้ผมจะลาเพราะว่ามื้อวานผมกะได้มาเนาะมื้อวานผมเมื่อยผมกะได้มาแล้วผมก็เลยบอกว่ามื้อนี้นะผมอาจจะไม่ได้มาเลยบัดที่นี่ถ่ายรูปแกล้งโบแดงกับมา แม่ที่พากันเหมารถตู้มาตั้ง8 โมงเช้ากับมาบัดนี้ ก็เลยตองกล่องมาตอนบ่ายเพิ่งยังนั่งถ่ายอยู่แต่ละกลุ่ม3 โมงเช้ากับบ่เมื่อผมว่าเอ้า ได้ไปก็เลยได้มาอีกเพราะว่าผมบ่สำบายครับมื้อวานนี่ก็ลาคือกัน ก็ลาบ่ได้พี่น้องนั่งถ่าผมก็เข้ามา4 โมงแลงผมก็ค้านมาคือเราก็มารับแขกเสร็จแล้วครับมื้อนี้ก็เลยมื้อวานเลยบอกว่า มื้อนี้อาจจะไม่ได้มานะครับเพราะว่า ขอพักสักมื้อเพราะว่า ปวดหัวไหมครับปวดนี่ไปวัดความดันแล้วมันขึ้นข้างล่าง99ข้างเรื่อง145นะ
อ๋อสูงอยู่ครับสูงอยู่
นะครับก็คือสูงมากเพราะว่าผมว่าเป็นหยังคือปวดท้ายท้อยแท้ๆนะครับก็เลยไปวัดเบิ้ง
ความดันสูง เท่าไหร่นะ100
เมื่อวาน
145
หมอหนึ่ง
ล่าง90นะครับพี่น้อง
เบาแน่ครับเบาแน่ไม่อยากกินยาครับเพราะมันกินยาเป็นคนว่าอยากกินยา แต่ว่าขันป่วยยังสี่เนี่ยตามลักขันตามลักไสยศาสตร์เท่านี้เลขเข้าครับเลขจะเข้ามันคล้ายๆงวด มันคล้ายๆงวด202งวดนั้นผมกับทั้งไข่วัดใหญ่ทั้งหยังงวดนั้นเลขออก202ครับอาจารย์น็อตตี้ฟัน02บอกแล้วต่อมากกับ446ต่อนะครับกะเลขงวดเมื่อกี้นะครับเขาก็บอกไว้ว่าถ้าเลขเขา
จะซูมอาจารย์ให้ดู
เขาก็จะ
อาจารย์จะใส่โบแดงนะครับ
ไปใส่ดีเพื่อไอ้คนไหน
มาดูอาจารย์ใส่โบแดงนะครับ
ก็เลยบอกผู้ว่าทางงวดนี้นี่17 มกราเขาเนี่ย มีเก้าแล้วก็จอแตกผมใส่ให้เก้ามือผมบอกไปเลยรับแขกเก้ามือเลยนะโซกโซกโซกนะครับ
ครับ อาจารย์ใส่ก็ได้อาจารย์
อาจารย์ใส่โบแดงครับ
วันนี้ใส่หนึ่งวันนะครับแก้บน
อาจารย์กำลังจะใส่โบแดงแก้บนนะครับ
อาจารย์น็อตจะหล่อหรือจะหล่อหรือจะสวยครับ หล่อหรือสวยครับ
เฮ้สนั่นเลยละครับ
ใส่แล้วเด้อตะว่าขันงวดนาเขาก็ทางอีกเก้ามือแล้วปูเด้อ
โอ้เก้ามือ
เอาไปเลยเก้ามือผู้ใดมาขันใส่ได้ยางเนี่ยเบิ่งเบิ่งนะครับ
นะครับ
ครับหันหน่อยครับทำหน้าปกไหมครับ
ดูด้านหน้าด้านหลัง
หันทำหน้าปก
เอาไปทำปก
ไม่กล้าเขากล้องแล้ว เอา
กลายเป็นเจแล้วครับ
อาจารย์กล้องนี้หน่อยครับ อาจารย์ทางนี้หน่อย
เจ เป็นเจไปแล้ว
ครับ
เนี่ยเห็นแล้วเนาะ
เนี่ยเห็นสนาม การ้องทับ99
นะครับการเลขงวดเมื่อกี้นะครับเป็นศูนย์ โอ้ย การเรียกงวดเมื่อกี้
ใส่ไว้อาจารย์เดี๋ยวก็ชิน
จะแต่รอบหน้า9 วันเลยนะให้เลข 9มาเนี่ย
9 วัน
กระเลขงวดเมื่อกี้นะครับมันออก544 89โอ้เมียโทรมาอีกแล้ว ดีได้เนี่ยภรรยามานะมันแม่นนั่นเห็นบอก เดี๋ยวนะครับเออเอาอีกแล้วเป็นไงโอ้ตลอดได้เวลาอะไร
นั่น
จ้า
จ้า
โอ้มาเบามวนกันนะพี่น้อง โอ้น้ำเงี้ยว
จ้าจ้า ย่างท่านเลยจ้า
สวยจ้าสาคุณเหมยบอก
เป็นว่าจังไหน
<laughs> อาจารย์สวยใช่ไหมครับวันนี้
สวยขึ้นหน่อยสิ
อาจารย์สวยครับ
โอ้ดูน้องมึงนี่ ปิดแล้วครับปิดแล้ว รักษาชีวิตอยู่นึกว่าแม่มันเห็นโบแดงในไร่สด
คือจ้าจ้าอยู่
ไม่เห็นไปแล้ววะ
แล้วอาชีพเก่าได้เนี่ย การเรียกว่าเมื่อกี้มันออกหาซีซีนะครับเนาะอย่าหัวปวดผมไป เลขว่าเมื่อกี้มันออกหาซีซี89นะครับเลขเข้ากะ เขาคำดีว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่นะครับเนาะเพราะว่าเลขวิ่งเข้าเนี่ย13งวดเราหลุดแค่งวดเดียวก็คืองวด0
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์1 พฤศจิกายนนะครับเนาะ
สวัสดีครับคุณสุอิง ครับเป็นไงอาจารย์
แล้วก็ ที่เขาเน้นเมื่อกี้ก็คือเลขทูปเขามัน745เลขทูปเขามันตรงกันที่4554เนาะ
สวยไหม
แต่ว่าถามมา45มาบ่มาแต่นไปคู่หนาก็เลยบ่ได้เงินนะครับแต่ว่าก็ถือว่ามาก็เลยจิใส่ให้ปูนะครับถ้ามันออก454เนี่ย โอ้ผมก็ได้หลายล้านนะครับลอตเตอรี่นี่เป็นบานนะครับเนาะอาจจะถึงรางวัลที่1นะครับเพราะลอตเตอรี่375ใบนี่มีแต่4554นะครับเนาะไม่71ใบ นะครับกะแต่ว่ามันก็ไปเข้าคำที่ผมบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสีแล้วก็ถ้าใครได้เบิ่งคลิปผมจะเล่าเรื่องฝันเนาะที่พี่น้อยมาบอกว่า เนี่ยสี่มาแน่นอนเห็นเนาะนะครับในฝันนั่นมันก็มีคลิปหนึ่งที่คนเบิ่งล้านวิวน่ะผมหลุดไปเว่าซีซีจากผมลงเว่าไปตะหึงนะครับแต่กะผู้ใดรูดบางทีก็จังสิถือแต่ว่าส่วนมากก็คนถือ3ตัวหลายเช่นเนี่ยไอ้บ่าวท่านนี่เราก็ถือ3ตัวนะครับเพราะผมให้ที่2เม็ดเดียว แต่เราจำที่ผมสอนในไลฟ์สดแล้วก็ทุกครั้งได้ว่า4 2ตัวนะครับเราก็เลยไปซื้อ445พอ3ตัวให้425เนาะนะครับส่วนเป็นอย่างคือได้ใส่โบแดงนี่มันมีที่มาครับก็คือมือนั่น แกงที่เพิ่นใส่โบแดงเนี่ยเพิ่นมารุ่นงวด75นะบอกใช่75ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เพิ่นถือ600,000ผมก็เลยบอกปูเอ้าคันงวดหน้าเลขผมเข่าเนี่ยผมก็สิใส่ให้คือกันนะดอกแต่ว่าอันนี้ก็ใส่เนี่ยก็เลยบอกปูอันนี้งวดนี่17มกรานี่เว้าผ่านกล้องเลยถ้าเข่าตัวจอเฮาเนี่ย ผมใส่ให้เก้ามือเลย
9 วันนะครับพี่น้อง
<laughs> ใส่เมื่อเฮี้ยนพร้อมให้เมียเบิ่งพร้อม
เป็นพยาน
มันสิว่าไรหนีสว
นะครับ คือแก๊งโบแดงนะครับนี่ถูกหลายแสนเลยนะครับนี่ครับ
กูตายเก็บความลับไปได้เนี่ย เจนอต
ครับ
กะ
นี่คือที่มา
17 มกรานะครับซื้ออะไรก็ได้
ของโบแดง
ขอให้มี9นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี
นั่นเห็นวะ
งวดนี้ครับ
9 นะครับ
สดสวด
งวดนี้
ที่ว่าเต็ม TikTok สวัสคลิปผมเนี่ย
กับท่าน ไงเต็มกระเป๋าอายะได้รุ่น
เขาได้อีกแล้วอาจารย์พี่บ่า
บ้าเด้อ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะครับมี91 97 96 92 91 97 96 92 3ตัวมี917แล้วก็916เม็ดเดียวคือ9119แล้วเมื่อกี้บอกว่าฝันดี ส่วนเลขทูปอ่ะ
มีฝัน
มีคนเห็นเลขทูปแล้วเนาะหรือยังไม่เห็นกับนี่ ท่องตามนะครับเด้อ
3 9 2
เดี๋ยวเปลี่ยนเลขให้แล้ว นะครับเอาไหมเอาไหม
เดียว
3 9 2
มันตรงกันอีกแล้วแม่นว่ามันตรงกันที่ตัวนี้ เนี่ยเพราะว่าเลขเขามี91 97 96 92มันตรงกันที่92งวดที่เราถูก91กันเยอะๆน่ะจำได้ว่า91ล่าง97บนน่ะงวดนั้นถูกกูเขาหาเก้า เลขคุณเท่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9เหมือนกันงวดนั้นก็91ล่าง นะครับมันตรงกันเขาก็เลยอ่านงวดเมื่อกี้ก็ตรงกัน45ถูกคู่กับ745กับมาอยู่ได้45น่ะ แต่ไปคู่หน้าไป544เนาะครับมันเป็น445นี่จะรวยอยู่ก็เลยไปบอกกูว่างวดนี้ขอล่างก่อน ถ้าจะมา แล้วก็บ่เอาคู่หน้าให้เอาคู่หลังคันที่ออก92ก็เช่น792อย่างจังสี่อยู่หลังบ่แม่น927จังสี่บ่เอานะปูเนาะ แล้วก็เราบอกว่าถ้าใครจะบ่นปูนะครับปูองค์ดำที่ผมรุ่นเองเราบอกว่าเราอยากบักขามหวานกับข้าวเหนียวตีเป็นไงมือนั่นแม่ที่เรามา เอาบักขามหวานมาถวายเราได้แสนนะครับเราได้หลายแสนนะครับเราเลยเอาบักขามหวานนะผมกับบนแล้วว่างวดนี้ถ้าได้เขาก็จะ เอาบักขามหวาน กับข้าวเหนียวมาให้เรานะครับอีกอันนึงอะสร้อยไข่มุกเนาะคนที่เอาสร้อยไข่มุกจากนนทบุรีน่ะ ขาดอีก20,000ในล้านหนึ่งครับ กับบนแล้วเรียนของจังน้อยเวลา
ครับนี่คือที่ไปที่มานะครับของโบแดงนะพี่น้องเด้อนะ
ขอน้ำปูก็บอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่ไปน้ำนะครับผู้ใดเว่าเล่าได้ก็เว่าเล่าน้ำปูเลยนะครับ
ทำไมอาจารย์น็อตต้องใส่โบแดง
แล้วเมื่อคืนเนี่ยฝันดี
แล้วก็
เมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานเราบอกว่าอะไรอย่าฝันเห็น
มีเลขด้วย
ฝันอีกแล้วนะครับ
บักกุ้ง พองวดนี้เขาถือ91นี่ผมฝันเห็นหมูซื้อกุ้งแม่นวะ
ทีนี้มาเลขดูเลขฝันต่อนะครับ
ผมเคยเอิ่นมันว่าบักกุ้งเน่า91งวดอ่ะเขาก็เลยพากันถือ91หลายนะครับผู้ใดถือ91แน่อยู่นี่
ดูเลขฝัน ฝันอีกแล้วนะครับ
โอ้นะครับเนาะแต่ละ91เนี่ย ผมกับลอตเตอรี่75ใบไปได้งวดนั้นนะครับเมื่อวานผมเลยว่างวดนี้กันผมฝันเห็นบักกุ้งอีกเด้งมันจะมาวน91พอตำรวจกับฝันเห็นแล้วฝันเห็นไอ้จอนนี่ครับท่านในวันนี่ก็เกี่ยวกับตำรวจแล้วก็91แล้วเมื่อคืนฝันเห็นบักกุ้ง
เอา
เนาะ
นะครับ
มันมาไปเตะบอลก็บักกุ้ง
กุ้งเน่า
ครับ
เอาบ่แม่นศูนย์ซะบ่บัดนี้
เตะ
ครับ
บอลศูนย์ซะบอกเนี้ย
แล้วก็ฝันเห็นบ้านหลังของมันด้วยที่อยู่สมเด็จ
สมเด็จ
ตั้งแต่เราไปเล่นตอนเด็กครับเตะบอลอยู่ข้างบ้านมัน มันจะมีกลุ่มเตะบอลเหมือนผมกับมันอยู่
ที่อะไรเนาะ
เตะบอลบอลที่ศูนย์ของ
คุณ
นะครับ
นะครับ
แต่เห็นบักกุ้งกับน้องมันบักหนุ่ยเห็นทั้งสองเลยทีนะครับ
พี่กับน้อง
กะอีกแล้วครับเห็นบักกุ้งว่าลำขึ้นอย่างไรบักกุ้งเน่าเก่านึ่งอีกแล้วนะครับถ้าถึงเลขแม่บักกุ้งในเงินอีกแล้วบัดนี้งวดก่อนก็ไปเอาเงินให้มัน5,000ครับมันก็งงอยู่ บอกมันว่าแต่ฝันคันเลขออกเก้าหนึ่งที่น้ำหาบักกุ้ง
ที่ฝันเห็น
อันนี้เป็นงูกันด้านนุบาลนะครับ
เพื่อน ชื่อกุ้งอีกแล้วนะครับ
แต่ว่าจะมีติดศูนย์หมดอ่ะ
เห็นเตะบอลกันอยู่ไม่รู้ครับเตะบอลก็ผม
เตะบอลเนี่ยไม่เป็นศูนย์ซะบอกครับ
091บอก
91
นะครับ
910
เตะบอลแต่อยู่คนละฝั่งก็ยังตีกันนี่แหละในฝัน
ศูนย์บอกศูนย์
ศูนย์เนี่ย
ศูนย์ใส่กันครับแต่ว่าไม่ได้ตีครับที่ยกทับใส่กัน
เออว่านี้ก็มีศูนย์
แต่ก็ดีฝันเห็นมันบอกอยากถึงกับฝันเห็นนะครับตำรวจก็เห็นแล้วฝันเห็นตำรวจกับ191ผมก็คิดว่าเลขเป็นหยังผมก็ให้ตัวเก่าเลขมันออกแล้วตัวเก่าครับ44เนี่ยมันจะหัวก็ออกวางไหนเนี่ยวาง446เนี่ย
เพราะว่าเป็นพี่น้องเลยเห็นพี่เห็นน้อง
งวดนี้ ก็คิดว่าสี่คู่ห้ามตัดออก 91 97 96 92 เราจะเน้นที่สุดก็คือ 91 กับ 92 92 เนี่ย มันตรงเลขถูกก็มันตรงเลขถูกเขาก็เลยต้องเน้นจังหน่อยนะครับส่วน 91 เนี่ย แล้วปีนี้เป็นปีมะโรงเป็นปีงูใหญ่ เป็นปีของครูอยู่แล้วนะครับเลขมงคลคือเลข9 1นี่ก็น่าจะมาจากบริวารครู7กับ1เลยเป็น917ตัวนั้นนะครับเนาะแต่ส่วนตัวหนึ่งที่คนมองข้ามก็จะเป็น 96ซะเยอะ 96เนี่ยเหลือเต็มเลยลอตเตอรี่นะครับแล้วก็ฝากนะครับสี่คู่อย่าตัดออกแต่ถ้าใครรูด9ได้ก็รูดเพราะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 9 เลขวิ่งเรา 13 งวด เราเข้าไป 12 งวด เราหลุดงวดเดียวคือ 1 พฤศจิกายนนะครับ ผู้ใดที่เล่นวิ่งเพิ่นก็ด้วยไปแล้วได้คือว่าแหละเลขมันมีเขามีหลุดด้วยครับเด้อไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนโปรดใช้วิจารณญาณนะในการเลือกซื้อนะครับ ก็สนับสนุนรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเลขวิ่งเนี่ยอันผู้ใดมาเก้ายังก็รูดไปเลย ผู้ใดซ้ายรูด
ไม่มีเสียงจริงๆหรอกครับ
ผมกับขอ
ไม่มีเสียง
90%นะครับอาจจะเข้าก็ได้อาจจะลุดก็ได้ครับเฮากะอยู่ที่เฮาอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนมือนี้มาแล้ว ผู้ลังคนมือมีดวงกับนี่บ้านเมืองเขาถือเก้างวดแปดงวดจะบอกกัน อาจารย์นอนกูก็เห็นอยู่นะกูว่าถือนะ งวดเก้านึงเขาถือก็ทักนั่นกูยังบ่ถือเอาคือเบิ่ง งวดก้อนนั้นแปดงวดที่ผมดังๆเลยนะที่พอขั้นหลุดเลยนะกูก็ว่าเห็นอีก กูไม่เห็นงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์นะ